They, they, oh, they, oh, they, they, oh, they, oh, they, they, oh, they, oh, they, they, oh, they, they, oh, they, oh, they, oh, they.
นะวันนี้มาดูรถใหม่ครับพี่น้อง รถกระบะรถกระบะ เอาสักคันไหม มาดูรถกระบะโอ้เขาเยอะมาก อยากได้สักคันนะไปใช้งานนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันครับพี่น้อง สวัสดี พี่น้องชาวแฟนเพจด้วยนะครับ แฟนเพจโอลีฟท์ สายมันนะครับ พาพี่น้องมา ดูรถกระบะเข้าใหม่ครับ ก็ จะหาใช้งานครับพี่น้อง เอาตอนเดียวไหม ก็ไม่มีอะไรมากครับว่างๆครับ แวะมาเยี่ยมชมครับที่บริษัทนี่แหละ นี่ผมก็อยู่ที่บริษัทโคโยฮามอเตอร์มหาสารคามครับพี่น้อง อ่ะ อยู่ที่บ้านค้อครับ มาดูรถใหม่ครับ อยากได้แบบ แบบไหนอ่ะ แบบตัวธรรมดา ไม่ใช่ตัวท็อปหรอก นะเพราะยังยังไม่มีตังค์อ่ะ เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย X Series ตัวท็อปเลยนะไอตัวเนี้ยแต่ยังไม่มีตังค์เก็บไว้ก่อนในตัวเนี้ย เราจะสนใจรุ่นนี้ครับพี่น้องเนี่ยผมสนใจรุ่นนี้แหละ รุ่นนี้ก็ ใส่แม็กใส่อะไรก็สวยงามครับ เอาไว้เข้า บ่อดินครับ เนี่ย เยอะมากอะรุ่นเนี้ยดู เขาเรียกอะไรอะ อีซู อีซู All New อีซู อ่า ตัว S ตัว Z พวกเนี้ย นะครับ อันนี้ก็ ราคาไม่แพงครับ ถ้าแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวธรรมดาหน้าจอก็ไม่มีนะ ราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสนห้า บวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะดาวอยู่ที่หมื่นต้นๆหรือว่า ห้าพัน แล้วแต่ แล้วแต่ ไอ้นั่นเราแล้วแต่กำลัง นะครับแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรา เดี๋ยว พาไปเดินดู ไอ้สี่ประตู X Series ตัวสูงอะ ว่าราคาสดมันอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ ผมก็ใช้เจ้านีโม่อยู่ ก็จะเป็นรถเก๋ง Civic เอฟ ดี นะก็แต่ง นิดๆหน่อยๆ ครับเนี่ย ตัวนี้ก็ราคาไม่แรงครับ ก็อยู่ที่ เก้า เก้าแสนเก้าสองพันนะครับบวกอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตกประมาณล้านกว่าบาท ล้านกว่าบาทก็ ใช้เงินดาว ไม่แรงครับ ก็อยู่ที่ประมาณห้าหมื่นหมื่นสองหมื่นแล้วแต่แล้วแต่กำลังทรัพย์เราเหมือนกันแต่ว่าสวยมากเนี่ยคันนี้เอาเข้าบ่อดินเนี่ย พี่น้องว่าไงโอ้ขี้นกเยอะมากนกพิราบ แต่ตัวนี้ก็สวยครับตัว Z ครับตัว แอล ดี เอ แซด แอล ดี เอ ประมาณนี้ นะ ข้อมูลอาจจะไม่ ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็คุยกับเซลล์เบื้องต้นแล้วแหละนะครับ ถ้าผมเอาตัวเนี้ยไอตัวแคปเลย ตัวแคปธรรมดาเนี่ย ตัว S ธรรมดาเนี่ยหรือว่าสี่ประตูเออวันนั้นผมถามสี่ประตูเออแคปโฟร์สี่ประตูตัว S เขาบอกว่าราคาเงินสดอยู่ที่หกแสนเก้า ถ้าบวกอ่าส่วนลดพนักงานเข้าไปก็ตกประมาณหกหมื่นกว่าบาท นะครับ วันที่รับรถถือเงินมา สองหมื่นเก้าพัน ครับ สองหมื่นเก้าพัน หรือว่าสามเอ้ยสี่หมื่นเก้าพันดิ สี่หมื่นเก้าพันนี่มันก็จะตกเป็นดาว หนึ่งแสนบาท ดาวหนึ่งแสนบาทงวดก็ อยู่ราวๆสัก แปดเก้าพันนะครับดาวหนึ่งแสนบาทแปดเก้าพันเนี่ยผมว่างวดมันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะ อ่าผมอยากได้สัก งวดหกพันเจ็ดพันน้อยเนี่ย เอาที่กำลังเราหาส่งไหวครับพี่น้อง ใครสนใจก็ คอมเมนต์นะครับติดต่อมาได้ที่ ช่องโอลีฟท์ สายมันได้เลยหรือว่า อ่าทักแฟนเพจก็ได้ครับแฟนเพจก็โอลีฟท์ สายมันเหมือนกัน นะครับหาง่ายๆครับหาไม่ยาก ก็สวยนะ เขาก็จะจอดไว้ประมาณนี้แหละพอลูกค้ามาดูก็เข้ามาดูมาเลือก นะครับพอมาเลือกเสร็จเขาก็ จะทำการทำความสะอาดล้าง นะครับตกแต่งภายนอกภายในประมาณนี้ครับ รถเยอะมากครับพี่น้อง เข้าแต่ละปี อ่ะ ลืมเลยสวัสดีปีใหม่ครับ สองพันยี่สิบสามครับ หรือว่าสองห้าหกหกครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ภาพอาจจะเบลอๆนิดนึง เพราะว่าโทรศัพท์เริ่มจะไปแล้ว เดี๋ยวต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว <laughs> โอ้ยเสียตังค์ รายการเสียตังค์เยอะครับ พี่น้อง อ่ะโอเคครับ มาเลือกมาชมมาดูได้ครับ พี่น้อง ติดต่อมาได้นะ นานๆทีมาถ่ายให้พี่น้องได้ดู แต่ว่าอยู่ด้วยทุกวันแหละ อยู่ในศูนย์นี่แหละ นะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวตอนเย็นมีนัดกับพี่ท๊อปแท๊ปครับ น่าจะกินซอยจุ สังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง มา น้องจอยก็ไม่รู้ว่าจะไปด้วยไหมตอนเย็น